เหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้ว เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว แล่เป็นชิ้นบางๆนะคะ ทุกคน เขาจะได้กินง่ายเนาะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เหมือนเขาจะแข็งเนาะ ถ้าเราทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ อกไก่แล้วเราก็มาชุบแป้ง เราหมักเครื่องก่อน นี่ค่ะ อกไก่หมักเครื่องเนาะค่ะเนาะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆทานเองเนาะเด็กๆชอบค่ะ น่าทานไหมคะเหลืองน่าทานแต่อันนี้เราทำเองเนาะทุกคนเนาะเราทานให้เด็กๆเราทำให้เด็กๆทานนะคะ ทำให้เด็กๆทานเนาะค่ะเนาะ เราก็ทอด ปลาก็ร้องเนาะทุกคนมาทำกับข้าวในครัวนะคะ โอเค ก่อนนะทุกคนหมักเครื่องมี รากผักชีหอมกระเทียมพริกไทยนี่แหละค่ะ3อย่างเนาะ ตำรวมกัน ฝนตกค่ะฝนตกได้ยินเสียงฝนไหมคะ ข้างบนเนาะหลังคาฝนบ้านยายไม้ตกนะคะเพื่อนๆเด็กๆชอบค่ะ น่าทานไหมคะเหลืองน่าทานมาก ปลาก็ร้องเนาะทุกคนมาทำกับข้าวในครัวนะคะ โอเค อาจจะให้ดูนะคะ เขาจะชิ้นไม่หนานะทุกคนทำทานเล่นเนาะค่ะเนาะ อกไก่เนาะเด็กๆชอบค่ะ น่าทานไหมคะเหลืองน่าทานมันง่ายๆสำหรับเด็กๆเราก็จะทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองเนาะอีกหน่อยเหลืองอีกหน่อยก็ได้แล้วนะคุณ จะได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล่เป็นชิ้นบางๆนะคะ ทุกคน เขาจะได้กินง่ายเนาะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เหมือนเขาจะแข็งเนาะ ถ้าเราทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะง่ายๆสำหรับเด็กๆเราก็จะทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองเนาะอีกหน่อยเหลืองอีกหน่อยก็ได้แล้วนะคุณ จะได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เด็กๆชอบค่ะ น่าทานไหมคะเหลืองน่าทานมาก เป็นของทานเล่นนะคะเพื่อนๆเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ ไก่ เหมือนเขาที่ทำเสียบไม้ย่างขายนั่นแหละ ค่ะ ใหม่ๆก็เลยมาทอด แล่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆกำลังทอดอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นของทานเล่นนะคะเพื่อนๆเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ ไก่ เหมือนเขาที่ทำเสียบไม้ย่างขายนั่นแหละ เป็นของทานเล่นนะคะเพื่อนๆเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ ไก่ เหมือนเขาที่ทำเสียบไม้ย่างขายนั่นแหละกดไปเราทำชิ้นเล็กๆนะทุกคนจะได้ทานง่ายๆเนาะ หยิบทาน กันแล้วเรามาคลุก ใส่เกลือใส่รสดีด้วยนะคะเนาะใส่ผงปรุงรสนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาทอด ฝนตกค่ะฝนตกได้ยินเสียงฝนไหมคะ ข้างบนเนาะหลังคาฝนบ้านยายไม้ตกนะคะเพื่อนๆแล่เป็นชิ้นบางๆนะคะทุกคน เขาจะได้กินง่ายเนาะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เหมือนเขาจะแข็งเนาะถ้าเราทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะเด็กๆชอบค่ะ น่าทานไหมคะเหลืองน่าทานแล่เป็นชิ้นบางๆนะคะทุกคน เขาจะได้กินง่ายเนาะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เหมือนเขาจะแข็งเนาะถ้าเราทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ อกไก่แล้วเราก็มาชุบแป้ง เราหมักเครื่องก่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้มาทอดไก่นะคะ ไก่แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่คืออกไก่เนาะอกไก่ที่เรามาแล่เด็กๆชอบค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อร่อยค่ะเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้มาทอดไก่นะคะ ไก่แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่คืออกไก่เนาะอกไก่ที่เรามาแล่ทอดไปเราทำชิ้นเล็กๆนะทุกคนจะได้ทานง่ายๆเนาะ หยิบทานแล่เป็นชิ้นบางๆนะคะทุกคน เขาจะได้กินง่ายเนาะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เหมือนเขาจะแข็งเนาะถ้าเราทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ เป็นของทานเล่นนะคะเพื่อนๆเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ ไก่ เหมือนเขาที่ทำเสียบไม้ย่างขายนั่นแหละนั่นแหละค่ะ ใหม่ๆก็เลยมาทอด แล่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆกำลังทอดอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วนะทุกคนหมักเครื่องมี รากผักชีหอมกระเทียมพริกไทยนี่แหละค่ะ3อย่างเนาะ ตำรวมกันจะให้ดูนะคะ เขาจะชิ้นไม่หนานะทุกคนทำทานเล่นเนาะค่ะเนาะ อกไก่เนาะแล่เป็นชิ้นบางๆนะคะทุกคน เขาจะได้กินง่ายเนาะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เหมือนเขาจะแข็งเนาะถ้าเราทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะอาจจะให้ดูนะคะ เขาจะชิ้นไม่หนานะทุกคนทำทานเล่นเนาะค่ะเนาะ อกไก่เนาะง่ายๆสำหรับเด็กๆเราก็จะทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองเนาะอีกหน่อยเหลืองอีกหน่อยก็ได้แล้วนะคุณ จะได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ อกไก่หมักเครื่องเนาะค่ะเนาะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆทานเองเนาะได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อร่อยค่ะเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ ได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อร่อยค่ะเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ นี่ค่ะ อกไก่หมักเครื่องเนาะค่ะเนาะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆทานเองเนาะง่ายๆสำหรับเด็กๆเราก็จะทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองเนาะอีกหน่อยเหลืองอีกหน่อยก็ได้แล้วนะคุณ จะได้แล้วนะคะทุกคนค่ะตัดแล้วเรามาคลุก ใส่เกลือใส่รสดีด้วยนะคะเนาะใส่ผงปรุงรสนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาทอด นี่แหละค่ะ ใหม่ๆก็เลยมาทอด แล่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆกำลังทอดอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วมา มากเลย วันนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายมาจะหยิบเป็นชิ้นให้ดูนะคะนี่ น่าทานค่ะได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อร่อยค่ะเด็กๆชอบค่ะเด็กๆชอบ ตัดแล้วเรามาคลุก ใส่เกลือใส่รสดีด้วยนะคะเนาะใส่ผงปรุงรสนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาทอด อาจจะให้ดูนะคะ เขาจะชิ้นไม่หนานะทุกคนทำทานเล่นเนาะค่ะเนาะ อกไก่เนาะเด็กๆชอบค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆชอบค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อกไก่หมักเครื่องเนาะค่ะเนาะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆทานเองเนาะทานนะ นี่ อาจจะให้ดูนะคะ เขาจะชิ้นไม่หนานะทุกคนทำทานเล่นเนาะค่ะเนาะ อกไก่เนาะ เหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ก่อนนะทุกคนหมักเครื่องมี รากผักชีหอมกระเทียมพริกไทยนี่แหละค่ะ3อย่างเนาะ ตำรวมกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้มาทอดไก่นะคะ ไก่แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่คืออกไก่เนาะอกไก่ที่เรามาแล่ กันแล้วเรามาคลุก ใส่เกลือใส่รสดีด้วยนะคะเนาะ